คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงายสุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีธนู หรือราศีธนูนั่นเองนะคะ มาดูกันว่าชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับใครที่อยู่ในลัคนาราศีอื่นๆ หรือว่าอยากดูแบบเป็นรายปีรายครึ่งปีนะหมอทำให้เรียบร้อยแล้วในช่อง Aum Tharinee สามารถหาได้ หรือใครอยากจะดูแบบวันเกิดนะจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์มีทำไว้แล้วเช่นเดียวกันนะมีทั้งแบบลัคนาราศีแล้วก็วันเกิดนะคะ ไปดูกันได้เลยนะอ่ะคลิปนี้ของชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันดีกว่าค่ะว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ใบแรกมาต้องบอกว่ามีเกณฑ์นะที่จะ ได้เดินทางไปต่างประเทศ เดินทางไกลๆนะหรือได้ติดต่อสื่อสารเจรจากับคนต่างถิ่นต่างที่ต่างประเทศ หรืออาจจะทำงานออนไลน์ หรือการติดต่อออนไลน์อะไรก็แล้วแต่จะส่งผลดีกับชีวิตของคุณนะในเรื่องของสุขภาพระวังเรื่องของอาการปวดเมื่อยนะอาจจะเป็นเรื่องของแขนนะข้อมือข้อไม้ข้อมือมือส้นมือล็อกนิ้วล็อกเวียนหัวเวียนศีรษะอาจจะมีบ้างเล็กน้อยนะคะต่อมาในเรื่องของการเงินรายได้ทรัพย์สินกันบ้างค่ะการเงินรายได้ทรัพย์สินดูจากพลังงานนะอาจจะมีคนมาขอหยิบขอยืมหน่อยนะนะคะนั่นหมายความว่าโชคดีก็คือเราก็อาจจะมีมีมีในระดับหนึ่งเลยมีคนมาขอหยิบขอยืมนะในขณะเดียวกันก็อาจจะเป็นไปได้ว่า เราเองก็อาจจะต้องไปขอหยิบขอยืมคนอื่นเหมือนกันแต่หลักๆนะไพ่ขึ้นพลังงานให้พึ่งตัวเองสำคัญสุดนะเอ่อคนรอบข้างคุณก็ยังต้องมาขอยืมคุณเพราะฉะนั้นแล้วตัวคุณเองอาจจะต้องพึ่งตัวเองดีที่สุดเลยนะคะต่อมาค่ะลูกเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างค่อนข้างเป็นคนเก่งนะเป็นคนมีหลักมีฐานมีความมั่นคงนะพึ่งพาอาศัยได้อาจจะเป็นในแง่ของความคิดก็ได้นะแง่ของไอเดียก็ได้ที่อาจจะแนะนำอะไรบางอย่างให้กับคุณได้เป็นอย่างดีนะคะต่อมาเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงดูจากพลังงานอาจจะมีติดขัดปัญหาอะไรบางอย่างเหมือนกันหรือต้องซ่อมแซมบ้านรถนะหรืออาจจะ มีสิ่งที่ต้องจัดการเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเรื่องของที่ดินเรื่องของยานพาหนะอะไรต่างๆแต่ดูจากพลังงานแก้ไขได้จัดการได้เนาะนะคะต่อมาลูกหลานบริวารลูกน้องคนรักดูจากพลังงานนะคุณเป็นที่พึ่งจริงๆแหละนะลูกหลานบริวารลูกน้องอาจจะมาพึ่งพาคุณเยอะหน่อยเขาจะค่อนข้างที่จะเคารพในตัวคุณนะในขณะเดียวกันเขาก็อาจจะเอาโชคเอาลาภเอาสิ่งดีๆมาให้กับคุณได้ด้วย รวมไปถึงโชคลาภที่มาจากต่างประเทศก็มีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะส่วนในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่หรือสถานะไม่ชัดเจนนะหรือแม้กระทั่งมีคนรักอยู่แล้วก็แล้วแต่นะคะเหมือนกับว่าคู่ของคุณจะเปย์คุณนะอาจจะมีสายเปย์มาเกี่ยวข้องเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ ต่อมาปัญหาอุปสรรคที่จะเกิดขึ้น นะถามว่ามีไหมมีนะขออย่างเดียวอย่าใจร้อนนะคะบางทีปัญหาอุปสรรคเกิดจากความใจร้อนของคุณด้วยยิ่งใจร้อนยิ่งส่งผลเสียต่อการตัดสินใจหรือการแก้ปัญหาอะไรต่างๆเนาะเพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างพิจารณาด้วยความใจเย็นจะดีที่สุดนะคะจะได้ละเอียดรอบคอบเนาะอ่ะเจาะความรักกันชัดๆอีกหน่อยนะดูจากพลังงานนะดูจากพลังงานมีเสน่ห์นะคนที่ อยู่ในลัคนาราศีธนูราศีธนูในเดือนมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบหกนะเสน่ห์เยอะเสน่ห์แรงนะอย่างที่บอกไปจะมีสายเปย์เข้ามาสิ่งที่ต้องระวังคือคนที่เข้ามาเนี่ยมีคู่อยู่แล้วหรือเปล่ามีคนคุยอยู่แล้วหรือยังมีแฟนอยู่แล้วหรือเปล่ามีครอบครัวหรือเปล่าสิ่งที่ต้องรีเช็คนะไม่ว่าจะเป็นสถานะไม่ชัดเจนหรือว่าคนโสดก็แล้วแต่นะคะ มีโอกาสที่จะมีคนมาเกี่ยวข้องหรือคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วอาจจะมีคนสายเปย์เข้ามาสนใจหรือว่าหลงเสน่ห์คุณเพิ่มด้วยนะในขณะเดียวกันอาจจะต้องเติมความหวานให้แฟนคุณด้วยนะคะเออความสัมพันธ์จะได้ไปต่อได้เรื่อยๆนะคะต่อมาเรื่องของปัญหาอุปสรรคค่ะ ปัญหาอุปสรรคที่จะต้องกังวลอีกอย่างคือมันเหมือนกับว่าคุณน่าจะมีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิตอะนะเออมันเหมือนกับว่าจะมีการจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆแล้วเริ่มต้นสิ่งใหม่นะคะเออสิ่งที่ต้องระวังเนี่ยเหมือน เอ่อชาวธนูนะระวังเรื่องข้อไม้ข้อมือนั่นแหละนะเหมือนจะมีโอกาสแบบมือล็อกนิ้วล็อกปวดข้อไม้ข้อมืออะไรอย่างเงี้ยค่ะนะต่อมาในเรื่องของความสำเร็จกันบ้างดูจากพลังงานคุณมีช้อยส์ที่มีทางเลือกให้กับชีวิตเยอะนะนะโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตมีมากทีเดียวนะขึ้นอยู่กับว่าคุณจะ ลงมือทำเท่าเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะคะต่อมาในเรื่องของการงานเจาะลึกกันหน่อยการงานดูจากพลังงานมีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งอยู่ในจุดที่ดีนะมีโอกาสที่จะได้เดินทางนะทำงานนะการเดินทางอาจจะมีการเดินทางก็ได้ไอ้การทำงานอาจจะมีการเดินทางก็ดีนะคะอืมหรือถ้าใครคิดจะยกย้ายย้ายงานเปลี่ยนงานก็มีโอกาสด้วยเช่นเดียวกันนะจะเป็นไปในทิศทางที่ดีนะค่อนข้างดีทีเดียวนะคะเอ่อความสำเร็จจะช้าหรือจะเร็วขึ้นอยู่กับการเร่งมือของคุณด้วยนะคะต่อมาโชคลาภมีไหมโชคลาภดูจากพลังงานมาจากการทำงานสำคัญสุดนะคะโชคลาภอาจจะมีมาจากการทำงานนะมาจากการลงมือทำนะยิ่งคุณ ลงมือทำมากขนาดไหนโชคลาภก็จะมาในรูปแบบของโอกาสดีๆนะรวมไปถึงลาภลอยเนี่ยมันอาจจะมาหลังจากที่คุณทำเต็มที่ทำหน้าที่ของตัวเองเต็มที่แล้วอาจจะมาแบบฟลุกๆมาแบบไม่คาดคิดคาดฝันอันนี้เป็นไปได้เหมือนกันนะแต่ถ้าเกิดคุณเฝ้ารอเฝ้าหวังนะคะบางทีมันมาไม่ได้เพราะว่าคุณยังไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่ สุดท้ายค่ะ อะไรที่ต้องระมัดระวังอีก ระวังความคิดของตัวเราเอง บางครั้งบางทีชีวิตดีอยู่ มีอะไรดีๆมากมาย แต่คุณไปจมอยู่กับความทุกข์หรือความคาดหวังความกังวลใจ ทำให้คุณดึงดูดพลังงานไม่ดี พลังงานลบๆเข้ามาสู่ชีวิตโดยที่ไม่ได้ตั้งใจนะคะ เพราะฉะนั้นระวังความคิดของตัวเองนี่แหละนะคะสำคัญที่สุด ต่อมาค่ะ ขอดูพลังงานของไพ่ Oracle นิดหนึ่งนะคะ ว่าอยากจะสื่อสารอะไรกับคนที่เกิดในลัคนาราศีธนูราศีธนูนะ สร้างบุญสร้างกุศลไว้เยอะๆค่ะ ดูจากพลังงานบุญกุศลที่คุณสร้างมันจะส่งผลดีให้กับคุณนะ เออ อะไรที่ช่วยเหลือใครไปแล้วก็ถือว่าทำบุญไปนะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ ดูจากพลังงานเหมือนกับว่าคุณปรับตัวเก่ง คุณเปลี่ยนแปลงได้ คุณยืดหยุ่นนะ ถึงจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรต่างๆก็แล้วแต่คุณเอาอยู่จัดการได้สุดท้ายนะคะ ต้องบอกว่าช่วงเวลานี้ระวังคำพูดและการสื่อสารระวังความคิดระวังการกระทำของตัวเองให้มากที่สุด วาจาจะศักดิ์สิทธิ์รุนแรง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าพูดดีคิดดีทำดี สิ่งดีๆก็จะย้อนเข้าหาตัว แต่ถ้าเกิดว่าคุณพูดไม่ดีคุณบ่นกรนด่า สิ่งไม่ดีจะเข้าตัวเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นระวังคำพูดและการสื่อสารของตัวเองให้ดี สุดท้ายมาดูลูกเต๋ากันบ้างนะคะว่าลูกเต๋าจะบอกอะไรกับคุณชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูในเดือนเอ่อมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะ สิ่งที่คุณได้คืออันนี้ อืม ดูจากพลังงานเนี่ย คุณน่าจะเป็นที่พึ่งที่พิงให้ใครหลายๆคน ดูจะมีคนมาขอพึ่งพาอาศัยคุณเยอะอยู่นะนะคะ แล้วก็อะไรที่ไม่ดีทิ้งไปเนี่ยนะ ความคิดพยายามรักษาแต่สิ่งดี อะไรที่มันไม่ดี อะไรที่มันเป็น toxic อะไรที่เป็นขยะทิ้งไปนะ และชีวิตของคุณจะไปข้างหน้าได้นะคะ เออ ขอให้เชื่อมั่นในตัวเอง ยืนด้วยลำแข้งจะดีที่สุดในช่วงเวลานี้นะคะ เออ ถ้าคุณได้ช่วยตัวเองได้แล้วทุกอย่างมันจะโอเคนะ เป้าหมายอยู่ไม่ไกลเนี่ย ดูจากพลังงานจะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับการเดินของคุณ ขึ้นอยู่กับการลงมือทำของคุณ ยิ่งคุณทำเร็ว คุณลงมือลงแรงเร็ว คุณตั้งใจเร็วนะ ความสำเร็จก็อยู่ตรงหน้าและมีโอกาสที่จะมีความสำเร็จในเรื่องของชีวิตค่อนข้างสูงมาก มีโอกาสที่จะ อุ้ย ได้รับสิ่งดีๆนะ โอกาสดีๆ ข่าวดีนะ มีโอกาสที่จะ พบเจออะไรดีๆนะคะ เออ นะ ขอให้คุณลงมือรีบลงมือนะ รีบลงมือลงแรงทำนะ ความสำเร็จรออยู่นะคะ จะช้าจะเร็วขึ้นอยู่กับการลงมือทำของคุณด้วยนะ เป้าหมายมันชัดอยู่แล้วนะ ความสำเร็จมันรออยู่ มีโอกาสที่จะมีความมั่นคง มีโอกาสที่จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในชีวิตของคุณด้วย ขอแค่เร่งมือและลงมือทำให้เร็ว และทุกอย่างมันจะ สำเร็จได้เร็วนั่นเองนะคะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะ ชาวลัคนาราศีธนูหรือราศีธนูในเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นเองนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด see first ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครู และก็เป็นกำลังใจให้หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Channel เอ่อ YouTube Channel Facebook Fanpage YouTube เอ่อ TikTok Instagram Twitter มีทุกช่องทางเลยนะคะ ก็จะมีคอนเทนต์ที่หลากหลายนะให้เลือกเสพกันได้นะคะ เพื่อเป็นแนวทาง แล้วก็ guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้นะคะก็หวังว่าคลิปนี้เองก็จะเป็นพลังนะเป็นกำลังใจดีๆ เป็นแนวทางเป็น guideline ในการใช้ชีวิตให้กับคุณได้ ไม่มากก็น้อยนะ แล้วก็หวังว่าจะสร้างพลังกำลังใจดีๆให้กับคุณทุกๆคนได้เป็นอย่างดีนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย